มาซื้อกระเบื้องให้สร้างพี่น้องหวัดดีค่ะ อยู่โฮมโปรเด้อพี่น้องมาผู้เดียวพอกับลูกนางถ่ายอยู่ในรถ ซื้อหลอดไฟไปติดต้นมะม่วงนำพี่น้อง ให้มันหุ่งแบบสว่างจ้าดเลยตัวนี้ อืม นั่งถ่าเข้ากระเบื้องมาให้เฮาอยู่พี่น้องค่ะ วันนี้อยู่โฮมโปรนะคะ บ่ให้พ่อกับลูกลงมา มาหน้าน้อยดื้อแล่นหน้าแล่นหลังพี่น้องเอ้ย ซื้อกระเบื้องอันเขาเจ้าสิแก้ในห้องน้ำให้ มองติดอัน ติดน้ำไอ้ยังก็น้ำอุ่นนะนะมันพิษหม่องพี่น้องคะก็เลยสิงัดให้เขางัดออกแล้วเขาก็มาติดทางนี้ใหม่ เขาเห็ดพิษหม่อง หม่องมันมาอัน ซื้อหลอดไฟพี่น้อง หลอดไฟก็โอ้โหอลังการนะพี่น้องมีตอนสวยๆงามๆบ้างนะ สวยสวยพุ่น เบิ่งพี่น้อง ถ้วยจาน จานงามๆ อืม ถ้วยน้อยเบิ่งนะงามมาดิ อย่างดีเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย บัดเฮือนแล้วแล้วจังสีทยอยซื้อเขาพี่น้องของซุมนี่ เขาเก็บไว้หลายๆนี่ใบนี่บักใหญ่หนึ่ง นี่ใส่ก๋วยเตี๋ยวคือสิแซ่บพี่น้องนี่ ให้เฮือนแล้วมันจังสิซื้อพี่น้องเอ้ย ซื้อเก็บเขาทีละชิ้นสองชิ้นแล้วมันหักสิลายเองเนาะค่ะเนาะ อืม นั่งถ่าพนักงานเขา กระเป๋ากระเบื้องให้อยู่พี่น้อง แมลงนี่หุ่งจางปางเลยได้ต้นมะม่วงบ่มีไฟไม่ยืนแล้วได้บาทนี่พี่น้อง เอาอย่างสว่างเลยอย่างดีเลยตัวนี้ อืมเอาอย่างดีเลย ซื้อของได้กระเบื้องแล้วพี่น้อง พนักงานรอถ่าจ่ายตังค์อยู่ เบิ่งพี่น้องสวยป่ะ อยากได้แบบนั้น สวย ผมมุนยังบ่งามปานใดเห็นแล้วยังอยากได้แบบนี้ ยังหงงาม สวยราคาก็บ่เกินกันพี่น้อง พอประมาณเกือบเกือบซ้ำกันกับของมน นี่ของมนนี่กระเบื้องมนเห็นบ่นะ กับ ได้กระเบื้องแค่นี้แหละพี่น้อง เอาจากสองอันขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วค่ะเป็นไงล่ะถ้าอีแม่อยู่ในรถไปเมื่อยบ่ ถ้าลงไปก็บ่ได้กวนโพดโพโพด <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่เพิ่นได้ทำเว้ามาแล้วเพิ่นเอาใส่หัวบ่แม่นพ่อใส่หัว <laughs> แม่นบ่ ดื้อแม่นบ่ ถ้าลงไปแล้วกวนอีแม่แม่นบ่ ก็เลยบ่ได้ลงซ้ำถูกลงโทษอยู่แต่ในรถซ้ำแม่นบ่คะ แม่นบ่คะมื้อกินข้าวเนาะเฮาค่ะได้กินข้าวเลยเที่ยงบ่ายแล้ว ยังบ่ได้กินฮอดข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย หาเมื่อหาตำหุ่งเผ็ดๆกินดีกว่าเฮาเนี่ยมันแซ่บนะพ่อ
อืม
อืม ตำหุ่งกิน ตำเอาเองอ่ะมันต้องแซ่บ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปตลาดเมื่อวานไปค่าก็ดีดีเลยพี่น้องเอ้ย คอยเราซื้อผักซื้อหั่นซื้อนี่ซื้อหลายอย่างอยู่ อันมันละจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยฟ้าวมุดออกมาหมองอันเพิ่นนั่งจ่ายเงินเพิ่นนะเอ้าเจ้าเป็นหยังเจ้าคือขลุกขล้นแท้ไม่ยังอย่างนี้ถามเรา <laughs> ถามหยอกแล้วบ่บ่บ่ขอยยันเจ้าไปก่อนว่าเป็นหยังเอ้ยสิแถมบักฮู้ให้พะนะโอ้ยเนาะสร้างว่าแท้ เอ้าเอ้ยเห็นซื้อหลายอย่างมายามใดซื้อซอยเอ้ยเธอละเป็นร้อยสองร้อยแล้ววะบ่เคยแถมจักเทื่อเอ้ยก็เลยสิแถมซักกะสร้างมันขาดทุนกะสร้างมันเถอะอยากให้เพิ่นว่าได้แต่แม่นเพิ่นดีให้พี่น้องเอ้ยก็ละฮู้ว่าว่าซั่นนึกว่าแม่นอีหยังดอกเป็นตาย้านให้หมุนออกมาผู้พบผู้พับย้านบ่ทันเจ้าเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยเนาะ แม่ค้าก็มีแต่ผู้ที่ดีผู้งามๆพี่น้องเอ้ยอืม เว้าแต่กว่า คือสะอึแต่ว่า กินน้ำไหมยังนี่กินบ่น้ำแม่เอาน้ำไม่กิน คือสะอึแต่ว่า โอ้ยหน้าขาวๆหน้าใสๆนี่จะไว้ใจเด็กกาหน้างามๆจะไว้ใจเด็กกาโอ้ยน้อยมันแพงไรห่วงไรพี่น้องเอ้ยห่วงลูก ห่วงมานาน้อย ห่วงมานาน้อย
พี่น้องเพิ่นเอากระเบื้องไปสร้างในพี่น้องนั่นแต่บ่าวเพชรเฝ้า น้ำมันนายอยู่ เพิ่นเอากระเบื้องไปสร้างมันไปซื้อมา
เอาพ่อใหญ่เพชรเจ้าเฮ็ดนาน่ะ
ต่อไฟพี่น้อง วันนี้สิมีหลอดไฟอยู่นี่เด้อพี่น้องต่อไฟ
อืมหน้าต้นมะม่วงพี่น้อง มันบ่มีไฟเลยหน้าบ้านเฮาต้องใส่ไว้ เอาสิไล่ไปหน่อยสิ ไล่ไปน้ำหัวสิพ่อ สิจับสายไฟให้เพิ่นเถอะต้องบ่ของกัน เพื่อความปลอดภัยพี่น้องเอ้ย อยู่ป่าอยู่มืด ไล่ไปตามนี่เลยนะพ่อ ให้มันหุงบัดนี้เขาต้องได้แนมเห็นผู้ใดขี่ ไกลไปไกลมา หลอดไฟก็ยังสว่างเลยนะพี่น้อง เออไล่ไป เพื่อความปลอดภัยครอบครัวเรา เอ๊ะพ่อมันจะถึงไหม ถึงใช่ไหม อืม ต้องไล่ออกไปแบบนั้นพี่น้อง ไล่ตามหัวมันจังโบเกะกะเฮา ถ้าวางตามขี้ดินมันบ่ปลอดภัย อันม้ามันมากัดพี่น้องเอ้ย มันมากัดขาดหมุนอุ้ยปุ้ย อันนั้นก็บ้านบ้านที่เฮานอนพี่น้องค่ะอืม เนี่ยเมื่อคืนนี่คันนี้มันมาจอดอยู่นี่แหละพี่น้อง เมื่อคืนเนี่ยคนนั้นมาจอดรถอยู่นี่เลยอยู่หมองนี่เลยนี่ติดไฟตรงนี้แม่นเลยบาทนี่ย่างหุ่งละบัดมาแรงหกโมงก็มาเปิดเลยบาทนี่ เสียบปลั๊กไฟเอาเลยพี่น้องค่ะเอายิ้มแฉ่ง <laughs> เอาเป็นอะไรยิ้มแฉ่ง อืมเอาผอมจังเลยสระผมแล้วเหรอคะ เอ้ยแม่ชื่นใจจังเลยนี่นะ ยิ้มแฉ่งนะ <laughs> ดีใจอารมณ์ดีเหรอคะเป็นอะไรคะได้ออกเที่ยวตอนเย็นอารมณ์ดีเหรอลูก โอ้ โอ้ยชื่นใจจังเลยชื่นใจอืมอืมใครรักหนูบ้างเอ่ยอาบน้ำเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยอาบน้ำปุ๊บแปรงฟันปั๊บเด้พี่น้องจับแปรงสีฟันมาจับยาสีฟันมาให้แม่เปิดให้เปิดแล้วก็แปรงยังบ่เป็นดอกเฮ็ดบ่เป็นดอกแต่แม่แม่แปรงให้พี่น้องขาอ้าปากแม่บอกว่าอ้าปากขึ้นลูกเพิ่นก็อ้าปากเพิ่นอ้าปากขึ้นกับแปรงทูๆไทยๆแหละบัดนี้ค่ะเอ้ยอืม <laughs> นั่นน่ะอย่าเฮ็ดตาแบบนั้นตีตางามกระดอกผู้ใดให้เฮ็ดแบบนั้นก็ต้องเฮ็ดดอกอืมตาหนูสวยแล้วนะคะสวยสำหรับแม่ไม่ลูกลูกแม่จะเป็นอะไรแม่ก็รักนะคะจะดำหรือขาวหรือจะขี้เหร่หรือจะไม่มีตาแม่ก็รัก <laughs> นะพ่อ
เฮ้ย
<laughs>
มันเป็นธรรมชาติสร้างมาบ่อยเฮาถ่ายเพิ่นแม่เข้าใจป่ะ
อืมอืมก็เลยเฮ็ดใส่
เออเพิ่นเฮ็ดใส่เฮาแบบ
เข้าใจเข้าใจ
แสดงไปกิริยาหนูไม่อยากให้ถ่ายนะแม่ก็เลยริ้วตาริ้ว
อยากให้แม่นะทายแล้วก็สิบื้นนี้แล้วก็เช็ดตาเลเฮ็ดตาเฮ็ดหน้าผู้ให้ใส่กล้อง
เฮ็ดปากบิดปากเบี้ยว
บางคนเห็นบ่พี่น้องเบิ่งเอาเห็นบ่ย้อนย้อนบ่อยากให้ถ่ายไง
เออ เออเห็นป่ะ
ก็สิเป็นแบบนี้พ่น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 
อ่าอ่าเห็นป่ะ
นะนะนะ
อ่าได้ป่ะ
นะนะนะเอ้ยอาบน้ำแล้วนะคะแต่งตัวแล้ว
บางที่นั่งอยากชวนตัวคนนะนะ
แม่นค่ะ
เย้คนหน่อยพี่น้องหลังจากเมียมากับพ่อกับเมียเบิดมือหลังจากเมียเบิดมืออะดึงเดดึงดึงเดดึงดึงสินอนกับบ่นอนคนอีหยังไม่บ่ยอมหลับยอมนอนเอาคงดูพี่น้องกันนะฮันดาฮันดาฮันดา กวนพ่อกวนแม่เบิดมือวันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะวันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะน้องมานาจะมาลงคลิปแล้วเต้นดึงเดะดึงดึงเดะดึงเดะดึงดึงเดะดึงและเดะดึงดึงมาดูพี่น้องความมันดึงดึงดึงเดะดึงดึงเดะดึงดึงเอาแลนดูแลนวนบอลดูไอ้เอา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 ดึงพ่อจ๋าแล้วเรียกพ่อจ๋าดูพ่อจ๋าพ่อจ๋ามึงสุดเพิ่นเลยพี่น้องสุดเพิ่นเป็นสุดหุ่มนั่นเลยอย่าไปดึงเด้อผ่าม่านเด้อเด้อมานี่มามาพี่มาพี่มาพี่มาเร็วจะเอจะเอหลังจากเพิ่นเฮ็ดคลิปกับพ่อกับแม่เมิดมือพี่หนึ่งว้ายว้ายเอ้ยมันได้เพิ่นมานอนเบียดแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยมันได้มานอนเบียดแม่สวัสดีจ้าเสียเลี้ยงไหมสามเสียเลี้ยงไหมสามเสียเลี้ยงสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เอ้ยว่านะลูกเพิ่นก็ได้เออ
ไปเบิ่งเฟซบุ๊กอยู่กันละ
เออเอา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 ไหนมึงลูกเจ้าเห็นอย่างแม่ทำอะไรอ่ะ
ทำไรคะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำไรอ่ะ
ทำอะไร
คิดถึงจังหูรู้ไหมคิดถึงจังหูรู้ไหมคิดถึงพี่บ่าว
บอลพ่อบอลแม่เละเทะหมดเลย
คิดถึง คิดถึงเพื่อน
บอลพ่อบอลแม่เละเทะหมดเล
ที่อยู่ปากใต้
ย อาบอนพอบอนแม่เละเทะหมดเลย อ่ำมันมันน่ะเนี่ยการ์ตูนอะไรเพิ่นเนี่ยการ์ตูนนั่นเพิ่นนะ
คิดถึงจังรู้รู้ไหมคิด
เฮ้ตุ๊กตาหน่อยเพิ่นมาแล้วพี่น้องตุ๊กตาหน่อยเพิ่นมาแล้ว
มีสองตัวอีกตัวหนึ่งหายไปไหนเนี่ยแบบ
ฮะ
ของของนาทิตย์ด้วยนาทิตย์ซื้อให้ก็สองตัวอยู่ในกล่องอ่ะแม่ไม่ได้ออกมาเป็นหูกระต่ายที่มีชื่อว่า
เออ
มานา
อาสำหรับคลิปนี้นะพี่นะน้องซะ
บายบาย
พรไม่มือนครับผมสวัสดีจ้า
บายบายค่ะ